สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับของพายยอดรัก ทุกคนทุกท่าน มาดูช้าง งาเดียวนะครับ นี่ เขาจะมีงาเดียว งาฝั่งนี้ไม่มี เขาย้ายมาใหม่ ย้ายมาจากไหนไม่รู้นะครับ หางเผือกด้วย หางเป็นสีขาว เขาไว้ที่โรคของช้าง ดูลักษณะ แตกต่างแตกแตกต่างกับยอดรัก นี่เขาเล่นดิน เมื่อยอดรัก ดูดูแล้วอายุคงจะมากแล้ว ขน ขนก็คงจะเป็นสีขาว หาง หางสีขาว มีแต่ช้างครับที่นี่ มองไปตรงไหนก็มีแต่ช้าง มันก็ช้าง จะอยู่เขามาไว้ที่โลกของช้าง เป็นป้าย แล้วก็นี่เป็นหอ ชมวิว ข้างวัด งาเดียว คลิป คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป ถ่ายนานไม่ได้ แอบเขาถ่าย สวัสดีครับ